สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ผมมารีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับ สินค้าตัวนี้เขาเรียกว่า Pulse Ignition Checker พี ที สี่พัน นะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ OPPAMA นะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ถ้าท่านมีปัญหาเครื่องสงสัยว่าคอยเสียไหม สงสัยว่าร้อนแล้วดับคอยเสียหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ช่วยท่านได้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยว่าในกล่องมีอะไร อ่ะ มาดูที่นี่ อ่า โอเคนะครับ ตัวนี้แกะออกมาก็จะมีเครื่องหนึ่งตัวนะครับ เครื่องจะมีหน้าตาแบบนี้ นี่เห็นไหมนะ อ่า แล้วก็ในในกล่องก็จะมีสายหนึ่งเส้น แล้วก็มีคู่มือนะครับ อ่า ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า มาจากญี่ปุ่น อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยว่าตัวนี้ใช้งานยังไงต่อยังไง ตัวเครื่องที่เราอยากจะตรวจนะครับว่าคอยดีหรือไม่นะครับ เราก็เอาหัวเทียนออกมา แล้วก็ใส่ในฝั่งของนะครับ ตัวใส่อย่างนี้นะครับ ใส่ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องวัดนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยสายที่เขาแถมมาเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ส่วนอีกปลายหนึ่งเนี่ยเราก็ หนีบกับตัวหัวเทียน มันสามารถกดได้นะ มันเป็นตัวหนีบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สตาร์ทเครื่องได้โดยการจับที่นี่อ่ะเจ้าหน้าที่มาสตาร์ท เอฟ ซี ดูหน่อย โอเคนะครับ อ่า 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 ตรงกลางจะมีไฟนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงกลางจอจอจอนี้จะมีไฟนะครับแป๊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 บเราจะตั้งตัวนี้ห่างประมาณห้ามิลนะครับ อ่าหรือหกมิลก็ได้ อ่า โอเค ครับ โอเคนะครับ ในกรณีที่คอยเสียนะครับ ไฟจะวิ่งไม่ถึงห้ามิล คอยบางตัวที่เสียเนี่ย มันก็จะวิ่งไม่เห็นไฟที่ห้ามิลนะครับ ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ การการประกอบอย่างนี้นะครับ เอาไว้เช็คไฟที่รอบสูงนะครับ ว่ามีไฟต่อเนื่องไหม เพราะคอยบางตัวที่เสียเนี่ย เอ่อ เวลาที่สตาร์ทสตาร์ทติดได้ แต่เวลาเร่งรอบสูง ไฟก็จะหายไป มีอาการแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้ วิธีสตาร์ทแล้วก็เร่ง แล้วก็ดูว่ามันมีไฟไหมนะครับ อย่างที่เราทำเมื่อกี้นะครับ รอบสามารถเร่งเร่งสูงได้นะครับ แต่เวลาเร่งรอบสูงผมแนะนำว่าถ้ามือเปียกฝนตกอย่าทำนะครับ มันเสี่ยงไฟช็อตไฟดูดได้ เอานะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่เราจะตรวจว่าเครื่องร้อนแล้วดับไหม เครื่องร้อนแล้วดับเป็นเพราะคอยไฟไหมนะครับ เราต่ออย่างนี้ ไอตัวขั้วเนี่ยเราไปหา ground ของเครื่องตัดหญ้านะครับ อ่า เครื่องแต่ละเครื่องอ่ะจะมี ground อ่า ต่อหลายหลายที่นะครับ ก็ขอให้มันเป็นตัวโลหะของเครื่องไปใช้ได้ แล้วต่ออย่างนี้ หัวเทียนไม่ต้องต่อ หัวเทียนไม่ต้องต่อนะครับ แล้วก็เราสตาร์ทใหม่เพื่อดูไฟ อ่ะเจ้าหน้าที่มาดูไฟหน่อย ผมขออนุญาต อ่า บังไว้เราจะได้เห็นแสงไฟนะครับ อ่า อ่า จะมีไฟเห็นไหมครับ นี่ อ่าถ้าถ้าเกิดคอยมันดีนะครับ อ่าที่ที่เราสตาร์ทเนี่ยที่ระยะ ห้าถึงหก มิลเนี่ยไฟต้องมีมองเห็นไฟเห็นไหมอ่าแอดมินมองเห็นนะครับ โอเคนะครับอ่าโอเคถ้าอย่างนี้ทุกครั้งที่ดึงแล้วมันมีไฟแรงอยู่ที่ ห้าถึงหก มิลมองเห็นไฟได้แปลว่าคอยมันดีนะครับแรงไฟได้ไม่ช็อตนะครับเครื่องตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งคอย ซี ดี ไอ แล้วคอยไม่ใช่ ซี ดี ไอ ก็ใช้ได้นะครับ อ่ะโอเค เป็นยังไงครับเครื่องวัดคอยนะครับ สุดยอดเลยถ้าท่านเป็นมืออาชีพนะครับหรือว่าถ้าท่านมีความรักในเครื่องยนต์มากๆนะครับตัวนี้จำเป็นนะครับ ท่านใดมีคำถามก็ลองทักมาถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับ